ผมว่าผมหล่อที่สุดซะอีก
เฮ้ย
โอ้ย
เออ
เห็นแก่เขาผมหน่อย
ไป ผิดมุมงั้น
Daddy
Daddy มาก Daddy มาก
Daddy
ป๊าป๊า
What time
It's prime time.
สวัสดีครับพวกเรา
Prime time.
สวัสดีครับโอมครับ
เจมส์ครับ
เพลงไทยครับ
โอ๊คครับ
ken2 ครับ ชูหลุนครับ
วันนี้นะครับเราจะมา react เพลงชั่วโมงพิเศษหรือ
Time to love.
พอแล้วพอแล้วพอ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 
ก็วันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเรา PrimeTime นะครับที่จะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลง Time to Love นะครับ
ใช่ครับ ตัวอย่างยังไม่ได้ดูกันเลยอะเรา
ตื่นเต้นนะเอางี้ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ
ยังไม่พร้อมเลยอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
มา
เล่นครับเล่นเล่นเล่นพร้อมยังครับ
พร้อม
ไป
ผิดมุม
เอานะครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยมี ซี จี ด้วยอ่ะ
โอ้โห
ช่วงเวลา
เออเป็นช่วงเวลา
โอ้โห
มา
Daddy
Daddy มาก Daddy มาก
Daddy
ป๊าป๊า
ลูกบอลลูกบอล
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตอนถ่ายไม่เห็นมีลูกบอลเลย
ใช่ใช่ใช่
จริง
โอ้โห
ว้
เกิน
โอ้มักเน่มักเน่ว้า
เอออุ้ยพร้อมกว่าที่คิด
สะอาดมาก
เขาสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละสามร้อยรอบ
เห็นสีน้ำเงินด้วยภูมิใจว่ะ
ขาวสะอาดเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยทำไมอยู่บนฟ้าเฮ้ยเปลี่ยนชุดเฉยเลยพี่อมกางเกงขาดอ่ะ
For you give for
โอ้ยหล่อหล่ออ่ะ
อุ้ย
อุ้ยโดดประเทศ
อุ้ยอยู่บนฟ้าเลย
มีท้องฟ้าได้ไงวะตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้แนวหล่อเลยนะโอ๊
โอ้โห
พลาดตึ้ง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 
นี่นี่ขยิบตา
มีหมอกด้วยอ่ะ
ฉันเองนั้นก็พร้อมในช่วงเวลาที่เธอ โอ
โอ้้ ละมุนสุดๆ
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ซีนแสบตา
เฮ้ยท้องฟ้าเปลี่ยนสี ซิ่งเกินผมมีเข่าด้วย
อุ้ยจะงอยพี่แบบ
เฮ้ยโอ๊บดีว่ะ
ว้า
จบแล้ว
ว
มีอะไรปะ
อยากดูอีกอ่ะ
จบแล้ว
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผม ว้าวเป็นไงบ้างครับทุกคน
มีก้อนเมฆ
เซอร์ไพรส์มากอะเซอร์ไพรส์มากเพราะแบบเราไม่รู้มาก่อนนะว่าแบบจะมีการตกแต่งอะไรบ้างในนั้นอะเออแบบเมื่อกี้ก็แบบ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น มีแค่เต้นบล็อกเปล่าๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบพอมี ซี จี เพิ่มเข้ามามีท้องฟ้ามีลูกบอลมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
เออ ตอนตอนถ่ายไม่เห็นมีลูกบอลเลย
ใช่
อยู่ๆโผล่มาตกตกใจมากเลย
งงงงง รู้สึกผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะแบบกว่าวันที่เราจะรับท่าวันที่เราจะอัดเพลงซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างนี้
ใช
อืม
วันนี้มันอ่อกมาเป็นเอ็ม
สู้มานาน
วี หนึ่ง เอ็ม วี แล้วเนี่ยแบบ
เออภูมิใจ
ภูมิใจรู้สึกภูมิใจครับ
เออภูมิใจ ที่แบบได้มีเพลงของตัวเองเพลงแรกในนามของ
ใช่
Prime Time
ใช
ครับ
แล้ว
่ครับผม
ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งที
เย้
ขอบคุณทีมงานขอบคุณค่ายขอบคุณทุกคนที่แบบว่าช่วยกันทำให้
ใช่ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้เกิดขึ้น
หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับเพราะว่าเรา
อืม
หวังว่าจะชอบนะครับ
เราทุ่มเทกับมันมาก
ก็เห็นเห็นเห็น เอ็ม วี แล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยกับแบบที่เราแบบตั้งใจซ้อมกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง เอ็ม วี นะครับเดี๋ยวมันจะมีต่อๆไปอีก
ใช่
อย่าแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆอ
ใชี
กอ่่า
ทุกคนมีซีนที่ชอบไหมครับ
อ
อืมืคำถามดีนะเนี่ยโอ๊บ
ม โอบต่อกันเลยโอบต่อกันเลย
เอาของโอ๊คก่อนเอาของโอ๊คก่อน
ของผมอะชอบชอบฉากบนแบบ ซี จี อะไรอย่างเงี้ยครับแบบลูกโป่งอะที่มันแบบตอนตอนที่เราถ่ายมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเห็น
อืม
ชอบที่มันแบบมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ถ้าของพี่นะพี่ชอบพวกแบบว่า ฉากที่แบบ visual ที่แบบทุกคนแบบหันมา pose กับกล้องอะไรพวกเนี้ยแบบปึ๊บอย่างเงี้ย
อ่
เออ
มันดูแบบทุกคนได้โปรยเสน่ห์อะแบบเห็นว่าเฮ้ยหล่อนะเนี่ยเออ
า
โดนตกโดนตก
อ่ะเจมส์
ผมผมผมชอบซีนที่ซีนลอยฟ้าแล้วตอนสุดท้ายมันจะมีท้องฟ้าแบบเปลี่ยนสีเป็นแบบสีชมพูหรือสีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วแบบโอ้ซีนนั้นสวยมากชอบมากครับ ของพี่เพลงอ่ะ
ผมชอบ ผม ชอบซีนเต้นทั้งหมดเลยอ่ะผมรู้สึกว่าแบบ มันดีกว่าที่คิดนะมันมันมันพร้อมกว่าที่คิดแล้วก็แบบเออมันมันพอซีนเต้นมันดู
อืม
impact ออกมาในในกล้องอะเนาะมันแบบจากที่มันดูปกติพอมีมุมกล้องช่วยอะไรช่วยต่างๆการเต้นมันดูแบบ
ใช่ใช่
พุ่งออกมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็แบบอย่างนี้ก็ชอบชอบชอบเหมือนเพลงเหมือนกันชอบแบบซีนเต้นทั้งแบบทั้งสองชุดเลยเลย
อืม
รู้สึกแบบดีดีกว่าที่แบบคิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ของพี่โอม
โอเคชอบก็ครบแล้ว
โอ้ยยังขาดพี่โอมโอ้โห
แล้ว
ผมรู้สึกว่าแบบว่าผมชอบฉากที่เราอยู่ด้วยกันหกคน
ใจร้าย
ทุกๆฉากที่มันมีพวกเราหกคนเพราะว่าเพราะว่า
ก็คือทั้งเพลง
ก็
ไม่เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่ามัน
คือเราอยู่กันมีพลังเข้าใจเข้าใจ
มันมันเห็นเห็นมันแบบเห็นแบบเราพยายามกันมาไง แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเราเป็น
อ่า
PrimeTime
โอเคเรามาโหวตกันดีกว่าว่า
อ่า
เราให้ใครเป็น เอ็ม วี พี ในเพลงนี้ เอ็ม วี นี้
ได้เลยครับไม่มีผมว่าเนี่ยทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่ว่าต้องเป็นคนเนี้ย
โอเคเอาแมน
อ่า
อ่
ใช่ไหมมันจะมีอยู่ค
ได้
า
คือเขา
นหนึ่ง
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
หล่อมากเว้ยที่ที่ดูนะ
อย่าตุกติกอย่าอย่าตุกติก
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง
หน้าเขา visual มาก
อืม
ที่โผล่มาบ่อยๆ
เอาเลยดีกว่าชี้เลยดีกว่า
เอาเลย
เลือกเลือกยากเลือกยากเลือก
ชี้เลยชี้เลย
นับนับเลยครับพี่เบง
ยาก
อ่ะสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้เลยนะแต่ละคนเป็นคนยังไงอ่ะ
ผมนี่
เฮ้ยพี่นะ
โอ้โห
ไม่โอ้โหดูดู
มันต้องผมอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอาดีเอาดีๆเอาดีๆโอ้
ผม ทรงผมผมซิ่งขนาดนี้โอ้โหเห็นแก่เขาผมหน่อย
เออ
ผมแดงขนาดนี้
ผมว่าผมหล่อที่สุดซะอีก
โอ้ย
โห
เออฝากฝากเมนต์มาด้วยนะว่าใครเป็น เอ็ม วี พี
ใช่ครับแล้วชอบซีนไหนมากสุดก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบอันไหน
นะครับถ้าใครชอบเพลงชั่วโมงพิเศษหรือ Time to Love ของพวกเรานะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลย
สำหรับใครที่รอเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงนี้นะครับผมรับชมได้ที่ ห้าสิบสี่ Entertainment นะครับในช่อง YouTube นะครับผม
ใช่ใครที่แบบอยากรู้บรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายของเราเป็นไง
ใช่บรรยากาศในกอง
สนุกแค่ไหน
ใช
แล้วก็
่
เรามีให้ชมแน่นอน
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม PrimeTimeTH นะครับผม search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปห้น้า
เย Let's go.
เจอกันคร
บ๊ายบัาย
บ